หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆอยู่แล้วก็ต้องนี่ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม League of Legends ในราคาแสนถูก ผ่อนได้มีเงินคืน ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีระบบเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอ้โห Tahm Kench Ignite ซะด้วย มา patch นี้ Jax buff มาใหม่ buff ulti เกราะแล้วก็ต้านทานเวท ความเสียหาย on hit แล้วก็เกราะที่ได้รับจากการใช้ skill โดนแชมเปี้ยนของ R เพิ่มขึ้น กำลังไปเพื่อน ไหวไหม เฮ้ยมุดหนีไปไหนวะโหมุดโคตรไกล เอ็กโคแฟต Tahm Kench เสีย minion เยอะมากเลยอะดู ซี เอส ดิสิบสี่ตัวเอง มันไม่มี teleport นี่แหละข้อเสียของการไม่เอา teleport มา ถ้า wave พังก็คือจบ ประเด็นคือแอดเกิด โอเค จริงนะ shutdown แล้ว เพิ่มเอา Ignite มาลืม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 ไม่ไหววะผมต้อง teleport มาใหม่ เจอกัน โดนแน่ Tahm Kench ไม่น่าตายนะ ถึกขนาดนี้ อุ้ย เข้ามาเลย <laughs> เฮ้ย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 ตายปะเนี่ย โอ้โห มันอมโคตรนานเลย แล้วมันคายเข้าป้อมด้วยนะ มันไม่รู้ มันไม่รู้ เอ้า จ้าเอ๋กระโดดเข้ามาก็ ยิงไป สักพักแม่ง ulti กลับมาอ๋อ แฟดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวไม่มา
Always a reason to keep on keeping on.
เจอแจ็คลิฟเมเกอร์เป็นไง ยิงโดน โอเค ฟิลเลียนแม่งรู้งานปักวอร์ดให้ผมด้วย บัฟบัฟ บัฟบัฟซิเลียนบัฟ เฮ้เฮ้เฮลิคอปเตอร์อย่างพิวมี ulti ไอคินเดดอีกอมตะ ตอนนี้ทีมเราโคตรอมตะเลย ไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ตามเต็มหน้าเลย ไม่เป็นไรเพื่อนจะเอ็นนะ โอ้ยิงยิงยับปุ้งปุ้ง ฮาริชาเมเนียน อุ้ยฟินเดด ulti โอ้โห จีเจ ชอบแจ็ค skin เนี้ยเท่ดีนะมันผอมลงปะวะ
อืมเหมือนเออเหมือน
ใช่ปะ
skin นั้นแม่งผอมกว่ากว่า skin อื่นละ สงสัยช่วงนี้ลดลดน้ำหนักไง
<laughs> แจ็คช่วงลดน้ำหนักวลาดอีกไนท์ว่ะ คินเด็ดเดี๋ยวนะคินเด็ด support <laughs> เพื่อจะเวลสองแก๊งเหรอได้ได้
เอาอะไรเพื่อน เออ ไหนๆเพื่อน up skill สามแล้วไง
โอเค
มานะมา
มาเลยก็ได้
คือไม่ตายก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงแล้ว เรียกว่า
เฮ้ยมันไม่แฟดว่ะมันกักมากเลยเนี่ยแล้วมันไม่มีเทเลด้วยเออ
ไม่ไม่ เออเหมือนแบบว่าแฟดก็น่าจะไม่รอดนะคิดว่างั้น ลองมันอันติขึ้นบน
มามาได้เหรอ
โอเค
อีกไนท์อันติไปแล้ว สวย
ไป ติดอยู่ว่ะ
อุ้ยร้านมังกรสวย
ไม่คือประเด็นอะจังหวะที่ลาดได้ก็คือไอเนี่ยมันอันติใช่ไหม
อืมคิดเดือนอันติ
แล้วแล้วไอเนี่ยแม่งสมัยสมัยตอนที่
อ๋อมันสมัย
มังกรมังกร
<laughs> โอ้ยกำลังไปเฮ้ย
เอามา
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
มันจะกระโดดขึ้นไปดิ
ได้อยู่เลยไป ต่อได้นะ
ได้ โอ้โหแรงว่ะ
เฮ้ย โคตร
เออแรงจริงตอนกด W แล้วก็ติดไอ้เนี่ยตีครั้งที่สามอะ สบายแล้วเล่นบน
เยี่ย
เอาโยนี้
ไปเดี๋ยวรอให้อยู่
โอเคโอเค
ได้ปะ นี่นึงสวย
โอ้ยแต่ใบอาร์ฟรีมันเป็นไรไม่เป็นไรเอาโยเน่ปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แอดมีอันตีเนี่ย
เล็งแม่นแม่น อือหือ ตีนี้
เดี๋ยวนะเห็นอะไรเมื่อกี้ อาเซียอันตีว่าวใช่ไหมแอดก็อันตีว่าวว่าวหมดเลยอะ
แต่ละคน
ฟาร์มชิวๆก่อนนะมาซื้อหน่อย
กำลังไปเพื่อน ทุบ ไป
สวย ระวังนะโยเน่มีค่าหัวสองร้อยห้าสิบ มันขี่ลิฟต์ต่อวะ แอดมันตีโอ้โหแอดแตก
แอร์กูแตก เอาวะ
อุ้ยเตะสวยมาก
ไปละ
บาลอนได้ปะ เดี๋ยวไปดูให้จ้าเอ๋ เอาแล้ว
แม่งตีเป็นเหมือนฟาร์มเลย
มาสี่วะ
ก็เอาหลังก็ได้นะ ไป
ไม่มีใครหยุดเฮลิคอปเตอร์ได้แล้วจังหวะนี้
กินดิกินดิ
เฮลิคอปเตอร์
กินดิ
โอเค เอา เตะสวย รอรอรอกูดาว skill ก่อน เพื่อนเพื่อนระวัง
โอ้ยเพื่อนเข้ามา
สวย เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน มีคนหลงว่ะ
เอาบอลเลยเราไหวเราไหวจริง
โอเคโอเค เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ บอกแล้วไหว
เพื่อนเมื่อกี้มันพาเพื่อนออกออกกำลังกายใช่ไหม
<laughs> ทำไมอ่ะ
แม่งเดินวน
เออมัน
แม่งเดินวน
ระวังโยเน่นะโยเน่เกิดแล้วนะ
ได้ได้
แอร์ติโดน จะเอา
โอเคสวย
สวย เฮลิคอปเตอร์
อืม
อ๋อโยเน่เหรอ
เฮลิคอปเตอร์อยู่นี่อยู่หลังนะ ได้อยู่สวย
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์หมดว่ะ โอเค
อืม
เกือบ triple kill แล้ว
อืมอืม อุ้ย
เตะสวยมากกำลังไปอยู่อ๋อ
ได้อยู่
โอเค สวย
<laughs> มันกลัวเฮลิคอปเตอร์
มันกลัวเฮลิคอปเตอร์เออ
<laughs> เก็บไปอีกนาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
ยกสี่ยกสามว่ะ
เอา
ไอ้โดนเฮลิคอปเตอร์
อุ้ยโห
โขกกันเพื่อนโขกกัน
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ตาย
เออเออ เฮลิคอปเตอร์ เออ
เอาเอ็นได้ไหมนะสรุป ถอยก่อนก็ได้นะ ulti วาลาดมันแรงโลโลละ
ทำไม
teleport ลง เอาเอาอาเซียทันจริงหรอคินเด็ดเกิด เอาจริงดิ ไม่คุ้มมั้ง
ตุย ตุย
อาเซีย teleport เพื่อไปตี Nexus ประมาณ <laughs> ประมาณครึ่งหนึ่ง teleport ไปตีนี่คือจบเลยนะ รอรอมันไปก่อน
ได้
เอาปะล่ะ end เลยปะล่ะ ไปละ end ละ เจอกันฮะ
ได้นะได้นะ เจอกัน มัน เฮลิคอปเตอร์
โอเค
ร้อย
จีจี
For real, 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 really real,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  for real, for real.